โอเคนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะ วันนี้ก็อยู่กับผมเล็กคุงป่ามอสแล้วก็ชายเปรมนะ วันนี้เป็นการแข่งขัน Cardfight Vanguard นะโอเคมาชายเปรมแต่หน้า Vanguard
ไม่ทราบว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้แพ้ครับ
ผมครับไม่ใช่ครับใครเริ่มก่อนชายเปรม
คุณ
รอ charge and draw ไม่ใช่ ไร จบ turn ครับ
รอ
จะเปิดเพลงฟังใน YouTube ครับ
ไล
เป็นเหี้ยเลย
แต่หูฟังผมไม่มีแล้วตอนนี้
บาสเตอร์
อารานวอลเกอร์นะตอน
ดาร์ก
ฟังอารานวอลเกอร์ไปก่อนนะ บาสเซตดาร์ก
หาตัวไหนก็ไม่
ไม่ทราบว่าคุณพิมพ์กำลังทำอะไรอยู่
นี่ไงเจอแล้ว บาสเตอร์ดาร์ก
กำลังค้นหาการ์ดบัตเตอร์ดาร์กครับ
ไม่เหมือนครับผมจะดู YouTube ครับ เพลงใหม่เพิ่งออก
ยูทูบ
แล้วก็ข้อ
กองอ่ะ
โดรันบัส
เพลงใหม่เพิ่งออกของ Card Game Channel ไม่ใช่ครับ
ซ้ายและขวา
ไม่ใช่ครับ ของแม่
7,000
ไม่ป้องกันครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์นะครับ
มันก็ไม่เข้าอยู่แล้วนี่นะ
ไม่ 8,000ตัวนั้น
ไม่ใช่ 7,000มันคือ8,000
สนามก็
เช็ค
สนามไม่ค่อยดีช่วงนี้ไม่มีงบประมาณครับรอ อะไรเป็นบาร์
ไอ้นี่มันโต๊ะอื่นไม่ใช่โต๊ะที่เราตั้งการ์ดใบๆนะ
ไม่ใช่ ก็เทียบแล้ว ตัวนี้มันเตี้ยดีครับผม
โต๊ะมันเตี้ยจะได้นั่งพับเพียบ
เอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือครับ
ใช่ไหม นะ
อะไร ยุงกัด ข้อแล้วก็โจมตี 12,000 ไม่ดีกว่าเอา Vanguard ตีก่อนเลย โจมตี 10,000
5,000
เช็ค ไม่มี trigger นะโจมตี 12,000
ไม่กะ เช็ค
จบ turn ครับ
รอ ไลเป็นบัสเตอร์ดาร์ก เรียก บัสเตอร์ดาร์ก บูสบัสเตอร์ดาร์ก สกิลของโดรันบัสบวกพลังให้ 4,000 กลายเป็น 19,000
ป้องกัน 10,000 ครับ
10,000
ไม่ป้องกันครับ
เช็ค
เช็ค Critical Trigger นะบวกพลังแล้วก็คีย์นะรอ ไรเป็น Dragonic Overlord The Great ไปเลย Overlord โจมตีลูก 11,000
การ15,000
กลายเป็น25,000ก็2ใบก็ไม่เข้าเช็ค critical trigger มอบทางหมดได้เรียนะเช็ค heal trigger เพิ่ม damage อีเอายากเหลือเกินเอาตัวนี้ โจมตี22,000 2 critical
เซกันเจ็ค เซกันเจ็ค
โอ้โห
จบ turn ครับ
มันน่าเหี้ยอะไรอย่างเงี้ยครับ
รอ คอบัสเตอร์ดาร์กอีกตัว ไล่
ตอนนี้นะท่านผู้ชมคงจะเห็น ชะตาอันดีงามนะ <laughs> บัตเตอร์ดาร์กเต็มแถวเลยนะ มันก๊อปปี้กันมา
เหี้ย
ป้องกัน 10,000ครับ
19,000 19,000
ไม่ป้องกันครับ ไปแล้ว
11,000
ไม่ป้องกันครับผม
เช็ค สเตนบวกพลังอีก
เออ
5,000
ความสามารถพิเศษของเกรดศูนย์นะครับ
เช็ค
เมื่อ stand เป็น stand ขึ้นมาเป็นใบแรก
คุณไม่ต้องอธิบาย
บวกพลัง5,000ให้กับดราโกนิกโอเวอร์ลอดิเกรสครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ
14,000
ไม่เข้าครับของผม 16,000ครับ
จำที่สุดตอนนี้เลยชอบเข้ามาแทรกเวลาการก็
ป้องกัน10,000ครับ <laughs> รอ ซิกเมด
เนี่ย
แล้วก็ลีเจียน จักรพรรดิราชันมังกรหายนะ เข้าไปเลย เอาแล้วนะดิกรีดโจมตีใส่เรียกาดเลย บัสเตอร์ได้หนึ่งตัวตัวไหนก็ได้ ตอนนี้เด็กกรีดโจมตีใส่เรียกาดเช็ค เซคันด์เช็คสกิลทำงานเมื่อโจมตีเรียกาดเคาน์เตอร์บลัสหนึ่งใบแล้วก็ทิ้งการ์ดมือสองใบลุกขึ้นมา เด็กกรีด โจมตีอีกทีใส่แวนการ์ด ไม่เลย
คุณไม่ต้องกลัวคุณแพ้แน่
ตี damage
เช็ค damage เดียวครับ second check ไม่มี trigger เลยเหรอ trigger หายหมดแล้วนะตอนนี้12,000โจมตี
12,000
โอ้ยโต๊ะดีเหลือเกิน
วางให้เป็น
การ 10,000
วางให้เป็นที่สิครับโอ้โห
โอ้ยเดี๋ยว โจมตี11,000
ไม่การ
เช็คเลย
เช็ครอ trigger
จบ turn ครับ รออีกใบหนึ่งด้วยครับเข้า turn นะ ก็คุณได้รอ trigger คุณต้องรออีกใบก่อนสิ
รอแล้ว
อีกใบก่อนไม่รอก็ได้ <laughs> เข้า turn มันจะไม่รอครับป่ามอสครับ มันจะเล่นเลยครับมันไม่รอแล้วครับ
เป็นแบบนั้นครับชายเปรมก็เป็นแบบนี้ตลอด
ครับผม
ก็โตมากี่ปีแล้วครับเกือบปีนี้เข้าปีที่100ใช่ไหมครับ
ปีที่100ของชายปรีมครับผม แทนที่มันจะเก็บตัวนี้ไว้ใช้ Ultimate Blast
มันมีความสามารถพิเศษของ
เขาสามแล้วก็ทิ้งตัวนั้น
19,000
ไม่ป้องกันครับผม
ใน
Perfect Guard แล้วก็ทิ้งการ์ดเป็นมือหนึ่งใบ
จะมีไนท์โปรเจกต์พิจิคอลบวกพลังทั้งหมดให้เดียวกัน แต่ก็เช็ค 10,000
อย่าคิดนานครับ
22,000
เดซิก รอ
บี
damage มันวิ่ง พัดลมดีครับช่วงนี้
ไม่ครับลมพัดแรงมากกว่า
โอ้มันจะเกี่ยวกันไหมเนี่ย ปีรำคาญเหลือเกินลีเจียนเนี่ยโจมตีใส่เรียกาศใบนี้ดีกว่า เช็ค รอ trigger รอการ์ดหนึ่งใบ second check รอ trigger รอการ์ดอีกหนึ่งใบ โอ้การ์ดเต็มมือเลยครับตอนนี้ counter blast หนึ่งใบ ทิ้งสองใบ ลุกขึ้นมาแล้วก็โจมตี
เท่าไหร่
41,000
ไม่กาด
คุณตายเลยนะ
มันเป็นความสามารถพิเศษของเขาครับ
คุณจะเช็คได้ยูใช่ไหม ผมรู้เช็คคี
<laughs>
เช็คคี <laughs> นี่แหละครับไม่รอดแล้วครับ3 damage ไม่ได้ยูจักไปด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวลุกแบบ
แต่ได้แต่รอ
คุณภาคแพ้ไปนะครับคลิปนี้
โอ้มันเกี่ยวกันตรงไหนวะโอเคนะสำหรับการแข่งขันครั้งนี้นะไคโร่ที่ผมใช้นะเทพนะโอเคเป็นฝ่ายชนะไปนะโอเคอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะไปแล้วครับผมครับขอบคุณครับชมครับ